ข้อความจากกลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียน พลังงานเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ สภาสูงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพอาเดียนทั้งเจ็ดแห่ง จัดทำโดยแดเนียลสแคลนตัน เราคือสภาสูงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพอาเดียนทั้งเจ็ดแห่ง และเรายินดีที่จะเสนอถ้อยคำแห่งปัญญาของเราแก่ท่าน เรามีส่วนร่วมอย่างมากกับมนุษยชาติ และเรามีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเริ่มต้น เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน อย่างสั่นสะเทือนในแต่ละช่วงเวลา เพราะความเชื่อมโยงของเรากับเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเพราะเราอยู่ในมิติที่เก้า นั่นหมายความว่าเราไม่มีร่างกาย และเราสามารถปรับให้เข้ากับจิตสำนึกอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ครั้งหนึ่ง เราเคยมีร่างกายทางกายภาพ และมีส่วนร่วมในการเพาะดาวเคราะห์โลกของคุณด้วย สิ่งมีชีวิตทางกายภาพ ที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เราไม่ได้บริจาคทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณบนโลกนี้ แต่เราก็ได้แบ่งปันอย่างยุติธรรม เราต้องการให้คุณทราบว่า เมื่อคุณเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ คุณสามารถคาดหวังว่าพลังงานกาแล็กซี่จะเข้ามามากมาย พวกเขากำลังเข้ามาเพื่อเตรียมคุณให้พร้อมรับพลังงานอื่นๆอีกมากมาย เพื่อการเชื่อมติดต่อ ต่อแล้ว พวกเขากำลังเข้ามาเพื่อเตือนคุณว่า คุณมาจากดวงดาว พวกคุณทุกคนมีรากฐานมาจากระบบดาวของเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้น เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน และหากคุณสามารถเห็นระบบของเราในท้องฟ้ายามค่ำคืนของคุณ ให้เข้าถึงสิ่งที่เป็นดาวลูกไก่เพอาเดียนในตัวคุณให้มากขึ้น ด้วยการเปิดใจรับพลังที่เรากำลังส่งมอบ ตอนนี้เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงกลุ่มเดียวในกาแล็กซี่ที่สวยงามของเรา ที่แพร่เชื้อสู่มนุษยชาติตลอดเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะได้รับการเปิดใช้งานและการอัปเกรดที่จะนำ ดี เอ็น เอ นอกโลกของคุณมาสู่การจัดตำแหน่งและให้บริการมากขึ้น คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตทั้งหมด คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตหลายมิติ คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองเป็นกลุ่ม คุณคือจิตวิญญาณของคุณ และตลอดช่วงชีวิตอื่นๆเหล่านี้ ซึ่งจากมุมมองของคุณที่คุณได้ดำเนินชีวิตไปแล้ว ก็เป็นช่วงชีวิตของคุณเช่นกัน และในอีกทางหนึ่งมันไม่ใช่ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อใช้ชีวิตนั้น และรับประโยชน์จากการใช้ชีวิตทั้งหมดที่ด้านอื่นๆของคุณกำลังทำอยู่ ดังนั้น คุณไม่เพียงแต่อยู่ที่นั่นเพื่อชำระหนี้กรรมในด้านอื่นๆของคุณเท่านั้น คุณยังอยู่ที่นั่นเพื่อรับประโยชน์จากกรรมดีทั้งหมด ตลอดจนของประทาน และความสามารถที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดที่คุณได้รับในด้านอื่นๆเหล่านี้ ดังนั้น เดือนกุมภาพันธ์ จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมชิ้นส่วนของคุณ กลับมารวมกันมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้จักตัวเองในฐานะที่เป็นตัวตนทั้งหมดของคุณ และคุณสามารถเริ่มดำเนินการได้มากขึ้นเช่นนี้ แน่นอนว่านั่นจะนำจิตสำนึกของคุณมาใกล้บ้านมากขึ้น ได้ใกล้ชิดกับใครมากมาย และสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริงในฐานะแหล่งพลังงาน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงได้ทำการติดต่อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกท่าน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณเป็นมากกว่าตัวตนของมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้มากแค่ไหน เรายังต้องการให้คุณทราบด้วยว่าพวกคุณบางคนที่ได้รับการส่งสัญญาณนี้สามารถคาดหวังประสบการณ์การติดต่อเพิ่มเติมที่คุณต้องการได้ ภายในสิ้นเดือนนี้และหลายๆคนก็สามารถคาดหวังประสบการณ์เหล่านั้นได้ เช่น ประสบการณ์ติดต่อภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ เราทุกคนกำลังเริ่มต้นการรวมตัวกันนี้ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นทั่วกาแล็กซี่ของเรา และเราทุกคนจะทำหน้าที่ในส่วนของเราเพื่อสนับสนุนมัน และเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยวิธีที่ง่ายและสนุกสนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเราคือสภาสูงของกลุ่มชาวดาวลูกไก่เพอาเดียนทั้งเจ็ดแห่ง และเรารักพวกคุณทุกคนมาก และนั่นคือทั้งหมด แปลโดยบูสเดย์ อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ